สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเวลาเอาสมุดกระดาษขาวๆออกเนี่ย เอาไม้คุณปาเนี่ย โอเคจ้ะ วันนี้นะคะ สาวดำนะคะกับ น้องนะคะน้องชายค่ะ น้องแมนนะคะก็แล้วก็พระอาจารย์ค่ะซึ่ง ท่าน พ่อปู่บอกว่าให้พาท่านไปที่คำชะโนด นะคะถึงจะเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้ไปในเขต ของคำชะโนดนะคะก็อยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งพ่อปู่ท่าน จะไปที่คำชะโนดเพราะฉะนั้น พระอาจารย์นะคะที่เป็นร่างพ่อปู่นะคะแล้วก็สาวดำเป็นลูกสาวท่านแล้วก็น้องชายค่ะ นะคะก็ได้พากันออกจากสวนธรรมนะคะ4 โมงเช้าค่ะ เพื่อที่จะไปธุระนะคะ ธุระอะไรนั้นสาวดำก็พูดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคำสั่งของพ่อปู่ศรีสุทโธค่ะ ให้ พาร่างไปที่คำชะโนดด่วนนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ วันที่ 22 สาวดำก็จะมีการ ถวายบายสีชุดใหญ่ นะคะก็จะมี เครื่องเสียงเปิดนะคะ แล้วก็จะมีการแจกทานบารมี นะคะตามที่พ่อปู่ได้ บัญชาการมานะคะสาวดำกับ พระอาจารย์ก็มีหน้าที่ทำตามที่พ่อปู่ ได้ยื่น คำสั่งให้นะคะว่าให้ทำอะไรอะไรทุกอย่างนี้ก็ต้องทำตามที่พ่อปู่ศรีสุทโธเป็นผู้ บัญชาการมานะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านตามต่อนะคะงวดวันที่1 พฤศจิกายนนะคะก็คงจะมีข่าวดีกันนะคะ แล้วก็ สำหรับทุกท่านนะคะที่ อยากจะร่วมทำบุญนะคะถวาย พ่อปู่ศรีสุทโธคือก็จะมี แก้บนถวายท่านนะคะก็คือจะมี แจกทานบารมีซื้อข้าวสาร นะคะข้าวสารก็จะมีประมาณสัก10 กว่ากระสอบตามที่พ่อปู่ท่านขอนะคะแต่ว่างวดวันที่1 พฤศจิกายนนั้นท่านขอข้าวสาร300 กระสอบ กับ FC ทุกๆคนนะคะ ก็ฟังท่านพูดแล้วก็น่าจะเป็น3 ตัวนะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็การที่จะถวายบายสีชุดใหญ่นะคะมีทุกอย่างเลยนั้นก็คือชุดถวายชุดใหญ่กว่าชุดเมื่อกี้นี้นะคะก็รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณไม่ต่ำจาก 30,000นะคะท่านผู้ชมนะคะชุดใหญ่ค่ะแล้วก็มีเครื่องเสียง นี่ก็ประมาณ 5,000 ค่ะท่านผู้ชมใครอยากจะ ร่วมปัจจัยนะคะก็ส่งเงินมาที่ บัญชี ธนาคารกรุงไทยนะคะ 422 060 8141 422 060 8141 นะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ ชื่อภัทราพรรุ่งพรเทวีนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านก็ เฉพาะคนที่เคารพรักศรัทธาด้วยใจอันบริสุทธิ์นะคะ ด้วยเจตนาที่ดีนะคะ ก็ส่งมาร่วมกันคนละเล็กละน้อยนะคะ หลายคนก็หลายบาทน่าจะพอนะคะ ขอให้พอก็แล้วกันนะคะ น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 นะคะ เพราะว่าชุดใหญ่นะคะ มีไก่ มีหัวหมู นะคะ หัวหมูนะ7หัวหรือเปล่าไม่รู้จ้ะ
ปีนึงค่ะ
ฮะ
ปิดจมูก
7หัวติ7หัวหมู7หัว
ซื้อผ้าปิดจมูก
อ๋อค่ะ
ไปซื้อสีแดงมาสีขาวนะ
นะคะ ค่ะ ท่านผู้ชม
ติดซื้ออยู่บ่
จะซื้อ
ในรถกันนี้
ไม่ไปซื้อเลยจะซื้อเอาอย่างดีค่ะขอทุกท่านมีความสุขขอทุกท่านรอรับโชครับลาภ รอรับโชคจากพ่อปู่นะคะ ที่ท่านจะให้บักลาลงไปไหม เอาอย่างดีนั่นเอาถุงนึงจ้ะ ตอนนี้จอดซื้อแม็กค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็ส่งปัจจัยมาช่วยกันนะคะ คนละ50 บาท คนละ100 บาทนะคะ เพื่อที่จะ ถวายเพื่อที่จะซื้อ ใบเพื่อที่ใช้ในงานบายศรีเนี่ยนะคะ ก็มีทุกอย่างแล้วค่ะมีไก่มีหมูมีผลไม้มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มี หลายอย่างค่ะท่านผู้ชมชุดใหญ่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ มันน่าจะอยู่ตกประ30,000ก็จะอยู่หรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมขอทุกท่านโชคดีนะคะ ใครที่จะร่วม ซื้อดอกไม้ธูปเทียนซื้ออาหารหวานข้าวทุกอย่างที่จะทำ ถวายพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ ในวันที่ 21 นี้นะคะ ที่สวนธรรมค่ะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ ก็ใครมีแรงศรัทธามากน้อยแค่ไหนก็ได้บุญเท่ากันหมดนะคะ ท่านส่งมาเท่าไหร่ก็ดีหมดขอให้เจตนาบริสุทธิ์จ้า